เชื่อโฟกัสไหม
เชื่ออ่ะ
อ่ามีอะไรแนะนำไหมฟิล์มครับ
ประตูหนึ่งรอด ไม่รอด
รอช้าอยู่ใหญ่
ประตูหนึ่งนะ
ผมเชื่อใจน้องผม
เชื่อใจน้องผม
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โฟกัสค่ะ
ฟิล์มนะครับผม
อ่าวันนี้โฟกัสกับพี่ฟิล์มนะคะ จะมาเล่น challenge นะคะทุกคน
challenge อะไรครับน้องโฟกัสบอกเข้าไป
อ่าวันนี้โฟกัสกับพี่ฟิล์มนะคะ จะมาเล่น challenge สไลเดอร์เสี่ยงดว
เย
ง
้
ก็จะเป็นแบบว่าสไลเดอร์แบบรอดไม่รอดนะพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะนี่นะคะสไลเดอร์ของเรานะคะ
ใช่
ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนมีเลข
จะมีประตู
มีสองช่อง
จะมีประตูอยู่สองช่องนะครับผม
ใช่ ก็จะเป็นเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ ทุกคน
อ่า เดี๋ยวฟิล์มจะอธิบายการเล่นนะครับ
อ่ะ
ว่าเล่นยังไงนะเดี๋ยวเราจะหาคนที่
ใช่ค่ะ
<coughs> เริ่มเล่นก่อนเริ่มเล่นก็คือเริ่มสไลด์ก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
คนเริ่มที่จะสไลด์ก่อนเนี่ยต้องไปรอตรงนู้นนะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ค่ะนี่นะคะแล้วก็จะมีน้ำพุด้วยนะคะทุกคน
อ่า แล้วส่วนอีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงครับก็ต้องนี่เลยก็ต้องใช้สองป้ายนี้นะครับผมในการไปวะไปวางให้เลยไปวางว่าเอ้ย
อ่ะเราไปวางสิ
เนี่ยประตูสองเนี่ยเอาเป็นไม่รอดแล้วกันนะส่วนประตูหนึ่งเนี่ยแล้วก็เอาเป็นรอดนะครับผม
ใช่ค่ะ
ไปวางไงครับ
อ่าเอาเป็นแบบว่ารอดเอารอดตรงนี้แล้วกันรอดตรงนี้
ความความไว้ก็ความไว้ก็ได้นะ
อ่าพอเข้าก็ได้ผมเข้ามาแล้วก็อันนี้ไม่รอดนะครับผมไม่รอดนะเอาไว้ตรงนี้อ่า
อ่า
ทีนี้นะครับผมเราก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าทำการแบบว่าให้ฝั่งที่เราจะไซส์มาประตูเนี่ย
ตัดสินใจนะ
เข้า ใช้ตัดตัดสินใจครับผมว่าจะเข้าประตูไหนนะครับผม
สิ เราก็จะแบบว่าหลอกอ่ะเราเป็นตัวช่วยอ่า
อาจจะเป็นตัวช่วยไงอาจจะเป็นตัวช่วยใช่ตัวช่วยให้ให้โดน
ให้โดนนั่นแหละนั่นแหละ
ให้ยากอะ
ใช่แล้วก็แล้วคนที่โดนไม่รอดนะครับผมก็จะโดนทำไมครับโฟกัส
ทุกคน ปะแป้งค่ะทุกคนส่วน
อ่าวันนี้
อ่ะส่วนคนที่รอดนะคะก็จะไม่โดนอะไรเลยนะทุกคน
ไว้อ่า อืม
อ่า
ก็คือวันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าโดนใช่ไหมก็แบบปกติเราต้องเปียกใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเปื้อนอีกโอ้โหแย่เลยอาบน้ำนี่ก็แย่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้ ใช่ทุกคน
แข่งกันกี่ตาครับเนี่ยตาห้าตาปะ
ห้าตาค่ะวันนี้ห้าตาค่ะทุกคน
โอเค
ใครใครเลอะเยอะสุดคนนั้นก็แพ้ไปนะ
อ่า
ได้เลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปมาปล่อยชุบกันตรงนี้ดีกว่านะว่าหาคนเริ่มก่อนนะครับผม
พี่บีม
ห้าเกมนะฟิล์มห้ากันห้า
ยิงฉุบ ฉุบ
อ่า
อ่ะโฟกัสโฟกัสไปวางแผ่นป้ายกันทุกคน
โอเคอ่าไปไป
นี่นะ
แล้วก็ต้องไปวางนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะแล้วผมก็จะยืนหันหลังอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มเลยครับ เริ่มหลอกเลยโฟกัสอย่าให้พี่ฟิล์มเห็นนะว่าไปรอดไม่รอดอยู่ไงอะ
จะวางแผ่นป้ายรอดอะ ตรงนี้
คว่ำเลยคว่ำเลย
ตรงนี้
อย่าให้พี่ฟิล์มเห็นนะ
อ่ะตรงนี้ ไว้ตรงนี้รอเล่น ไว้ตรงนี้นะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาหลอกพี่ฟิล์มกันเลยดีกว่า มาพี่ฟิล์มโฟกัสพร้อมแล้ว พี่ฟิล์ม
ก็ ทำไม
เลขหนึ่งก็ดีนะ
เหรอ
ใช่เลขหนึ่งอ่ะ
เอาเลขสองไม่ดีเหรอ
ก็ แล้วแต่ดวง
อืม
ว่าไงครับพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มตัดสินใจจะเลือกประตูไหนครับ
ผมวิเคราะห์ก่อนผมวิเคราะห์ก่อน
อ่าระหว่างประตูหนึ่งกับประตูสองพี่ฟิล์ม
บอกว่า เขาบอกประตูหนึ่งก็ดีนะแสดงว่ากัตตรงใจจะให้ผมแบบว่า
อ่า เข้าใจผิดเลย
ใจใจขวาใจใช่ให้แบบเข้าอีกประตูสอง
อ่าไม่แน่นะไม่แน่นะ
อ่า แต่ความจริงแล้วก็คืออันที่มันไม่ดีเนี่ยก็คืออยู่ที่ประตูสองนั่นแหละใช่ป่ะเออเนี่ยที่ผมวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเข้าประตูหนึ่งนะครับที่โฟกัสบอกว่าอันนี้อาจจะดวงดี
อ๋อ โฟกัสเตรียมแป้งเลยอ่าเตรียมแป้งเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสัญญานะวัดเตรียมของกัน
พร้อมนะ
อ่าพี่ฟิล์มเตรียมมานะ
ไป นี่เกมมันต้องแบบมีวางแผนนี่ไงผม
เชื่อโฟกัสได้ไงอะ
ผมแบบว่าวิเคราะห์อย่างดีนี่
อ่า
ชิวๆครับตาแรกอ่ะต่อไปเป็นตาที่ผมตาผมบ้างนะครับที่จะแบบว่าวางแผนที่จะสับประตูนะครับผมโอเค
อ่า
โฟกัสไปเลยอะ
ตอนนี้พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเอาไงครับพี่ฟิล์มนะครับเอาไงครับ
นี่นะครับนี่คือไม่รอดกับรอดนะผมคิดว่า จะเอาวางไว้ที่เดิมเพราะผมจะไม่พูดอะไรเลย
อ่า
อืม พอไป นี่ครับแล้วก็เราจะไม่พูดเลยเลยเพราะถ้าเกิดพูดเนี่ยอาจจะแบบว่าวางแผนได้อันนี้นะครับผมโอเค
เอาพี่ฟิล์มเตรียมแป้งเลยนะ
ได้เลย
อ่าโฟกัสว่าไงครับเราสัมภาษณ์ก่อนว่าตอนนี้โฟกัสจะเลือกด่านไหนครับจะเลือกประตูไหนครับ
โฟกัสจะเลือกประตู
ตัวไหนครับ
ประตู ประตู
ผมพี่ฟิล์มเตรียมแป้งนะ
ประตูอะไรดีนะ ประตูสองแล้วกัน
อ่า อ่าเรามาดูพร้อมยังครับ
หนึ่ง
อ่า
สองไม่ละ
เออ
ไหนครับไหนครับไหนครับ
เออ มาเข้ามาใกล้หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยพี่ฟิล์ม
หน้าขาวไหนมองกล้อง
ไม่รอด
นี่เป็นไงเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมจะแบบมองมองไว้ที่เดิมเพราะแบบผมก็อาจจะคิดว่าแบบผมจะวางอย่างนี้ไง
อ่ะตาที่หนึ่งโฟกัสไม่รอดนะ
โอเคต่อไปเกมที่สองของพวกเรานะครับผมก็ต้องเป็นคนวางแผนอ่ะฝากถือผมไปประจำที่ก่อนนะครับ
อืม ได้
นะครับ
อันนี้ทุกคนเดี๋ยวฝากแป้งกันนะคะทุกคน
อ่ะขอฝากแป้งกัน
ฝากแป้งไว้ โอเคมา
เอาไหมครับเอาไหมครับอย่าให้พี่ฟิล์มเห็นนะครับ พี่ฟิล์มหันหลังไปนู้นเลย เอาไหมครับ
วางไว้ตรง ตรงนี้
ไป อ่ะ
อันนี้ ไปพี่ฟิล์มพร้อมแล้ว
อันนี้คืออันนี้คือผมต้องต้องการแบบว่าหลอกถามน้องโฟกัสนะครับผมกัสถามหน่อยโห
นี่พี่ถามว่าอยู่ประตูไหนเนี่ย
เออ
ประตูไหนรอดอ่ะ
สอง
ประตูสองเหรอโอเคงั้นพี่จะเข้าประตู สองนะ โอเค โอเค
<laughs>
ประตูหนึ่งเหรอไอ้หนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้หนึ่งก็ได้
หนึ่งรอดหนึ่งรอดจริงๆ
ไอ้พี่ไปสองดีกว่า
หนึ่งจริงๆ
รอ
อ่า
ได้ดิแก
นี่ต้องหลอกถามมันต้องมีกลยงกลยุทธ์เป็นไง
โฟกัสบอกว่าหลงกลพี่วีมานะ เป็นไงครับเป็นไงครับ
ไง
ลงให้เลย
เกมสองก็ยังไม่ได้ฟรีมาครับผมน้องๆก็คือผมเก่งมากเลยตอนนี้หน้าขาวแล้วครับผมโอเค
อะไรพี่ฟิล์ม
มา
มา
ต่อไปตายฟิล์มหรอก
พี่ฟิล์มมาโฟกัสขอไปเลยนะกันนะ
ต่อไป ได้
บ๊ายบาย
นี่นะครับผม ผมคิด
นี่คือเกมที่สองนะโอเค
ผมคิดว่าเกมที่สองเนี่ยเราต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนนะ
ต้องเปลี่ยนครับผม ต้องเอาไว้ตรงตรงนี้แล้วกัน ก็เอาล่อไว้ตรงนี้ โอเค
อ่ามีอะไรแนะนำน้องไหมครับ
ฮะ ก็อยากจะบอกผมลืมผมเอาวางอะไรไปบ้างนะ
เอาไม่รู้
ฮะ
ไหนรอด
ประตูไหนรอดเหรอประตูสองรอด
นี่
อ่ะ
ว่าจริงเหรอ
เอาหนูหนูเชื่อไหม
เชื่อก็ได้เชื่อก็ได้
โฟกัสเชื่อไหม อ่ะแล้วตัดใจว่าจะเป็นอันไหนครับ
ประตู
สองรอดไม่โกหกไม่โกหก
เฮ้ย จริงอะประตูหนึ่ง
เอ้ยประตูสอง
ยังไง
ประตูสองก็ได้อะ
เอาดูต่อนะพร้อมกัน
ไปเลยไปเลย
อ่ะ
จริงจริงพี่ไม่โกหกพี่ไม่โกหกโอ้โห
เอายังไม่ถึง
มันมันไม่สไลด์
ยังไม่ทัน ไม่ทันวิ่งเลยพี่พิม
โอ้โหมันไม่สไลด์
เอาวิ่งเข้าไปเลยปึ้ง
ยังไงดียังไง
ได้เลยอะ
โอ้ คือด่านนี้ไม่มีใครโดน
ใช่ครับผม
ตาที่สองไม่มีใครโดนเลย
ตาสองไม่ใครโดนต่อไปตาสามของ
อ่า เกมนี้นะอ่าของ
ของผม เกมสามของผมเป็นไฟแบบว่าเตรียมเข้านะครับผม
ถ้าพี่พิมโดน
ครับผม
ก็ถือว่าเสมอคะแนนเสมอน้องนะ
ได้ครับผมตอนนี้ก็คือกัดโดนไปก่อนแล้วนะ
อ่า ไงครับแนะนำพี่ฟิล์มว่ายังไงดีครับ
เออเอ๊ะโฟกัสจะไม่ได้วางอะโฟกัสวางไปหรือยังอะ
อ่ะวางยังเนี้ย
ยังไม่ได้วางเลยทุกคน
เอา วางก่อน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 
อ่ะพ่อครับฟังหน่อยนะคะโอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่บอกแบบว่า
อ่า
เอ้ยพี่แดงเมานะ
อ่ะวาง ครับมีแผนว่าไงครับเดี๋ยวพี่ฟิล์มหันหลังนะพี่ฟิล์ม
โฟกัสมีแผนว่า เดี๋ยวโฟกัสอะ จะหลอกให้พี่ฟิล์มอะ เข้าประตู หนึ่ง
อ่ะวางเลยดีกว่าวางเลยดีกว่า อย่าให้พี่ฟิล์มเห็นนี่อย่าให้พี่ฟิล์มเห็นนี่ ไม่เห็นนะเห็นนะ
โอเค พี่ฟิล์มมาทำแล้วค่ะ
อ่ะ โฟกัสพอเลยนะพี่ฟิล์ม
เชื่อโฟกัสไหม
เชื่ออ่ะ
อ่ะมีอะไรแนะนำพี่ฟิล์มครับ
ประตูหนึ่งรอด
โอเคตัวหนึ่งก็ได้
แล้วพี่ฟิล์มครับพี่ฟิล์มจะเลือกประตูไหนครับ
ตัวหนึ่งครับ
ประตูหนึ่งนะ
เชื่อใจน้องผม
อ่ะ พร้อม สามสองหนึ่งไป
ไม่รอด
โอ
รอ้ช้าอยู่ใหญ่
ประตูหนึ่งนะ
ผมเชื่อใจน้องผม
เชื่อใจน้องผม
โดนเลยสิครับผม
กลายเป็นคะแนนหนึ่งเท่านะพี่ฟิล์ม
ไป
เอ้
โหหลง
ย
โอ้โหเข้าปากเลยนะโฟกัส พี่ฟิล์มเข้าปากพี่ฟิล์ม
ไหนบอกว่ารอดไง
เธอไปกันหลับแล้ว
เออ
การโกหกผมนะครับผม
อ่ะมาเริ่มตาที่สี่กันตอนนี้คะแนนเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับผม
ค่ะไปไปตามโฟกัสนะคะ
มาเริ่มตาที่สี่ อ่ะ
ระหว่างรอโฟกัสก็เล่นรอนะคะ
อ่ะพี่พีมาเรามาวางเกมกัน
ผมวางเกมเกมเป็นอย่างนี้ทุกคนเมื่อกี้โฟกัสเขาหลอกผมใช่ไหม
อ่าอ่า
นี่เขาหลอกผมใช่ไหม ผมจะต้องเอาความจริงไปสู้ก็คือถ้าเกิดบอกว่าไอ้ประตูฝั่งนี้รอดใช่ไหมก็คือบอกไปเลยว่าไอ้ฝั่งนี้รอดจริงๆเออโดนแบบหลอกคืนนะแคทกดโดนหลอกคืน
อ๋อ อืม
อ๋อโอเค อันนี้ไว้ตรงนี้
อันนั้นเป็นอ่ะโอเคโอเค
โอเค โอเค เสร็จแล้ว
อ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะ
มา
อ่ะพี่พีมีอะไรแนะนำโฟกัสครับ
ประตูสองรอด
ของเรานะ
โฟกัสว่าไงครับ
โฟกัสไม่เชื่อโฟกัสเอาประตูหนึ่ง
ก็คือบอกไปเลยว่าไอ้ฝั่งนี้รอดจริงๆ
อ๋อ
โดนแบบหลอกคืนนะแคทกดโดนหลอกคืน ประตูสองรอด
ประตูหนึ่ง
อ่ะ
เอาเลยนะ
อ่ะพร้อมนะ เอาพี่บีมพี่บีมเสียงหลงนะ พร้อมยัง สาม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
สอง
เดี๋ยวประตู ประตูหนึ่งแล้วกันนะ
แล้วแต่ หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วตัดสินใจไปแล้วเอายัง
ประตูหนึ่งเหรอ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
แค่เด ไม่รอด
เอาแป้งแป๊บนึง
เออหนีหนีหนี
หนีไม่ได้
เอากันไปไหนแล้วอ่ะ อย่าหนีมานี่เลย
เป็นไงครับพี่วีภาษาพูดความจริงนะเนี่ยโฟกัส
แต่ไม่เชื่อพี่ฟีดูมีพิรุธมากเลย
โอเคแล้วก็โป๊ะไปเลยโป๊ะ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 หน้าขาว
มา
ไม่ใช่วันสงกรานต์ โอ้โห
อ่ะต่อไปนะครับผมเป็นตาของน้องโฟกัสที่จะวางเกม
เป็นตาที่ไหนครับเนี่ยตานี้สุดท้ายมั้ยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตาอะไร
แต่สุดท้ายแล้วมั้งคะ
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ไป
อ่ะตาสุดท้าย
มาพ่อคะ
เป็นตาที่ห้ามาเรามาวางแผนกัน ว่าไงครับเมื่อกี้พี่พีมาใช้ความจริง ในการต่อสู้โฟกัสหลงกล คราวนี้โฟกัสเอาไงครับ
ตาท้ายแล้วเนี่ย เกิดว่า
ยังไงครับ
เราวางอันเนี้ยนะ ไว้ตรง ตรงนี้
อ่ะแล้วแต่
อันเนี้ยไว้ตรงนี้
อ๋อ โอเค อ่ะอันนี้อันนี้เป็นอะไรนะอ่ะนี่นะ ไม่ได้โอเคโอเค
แสบพิมพ์
มา
อ่ะพี่บีมเรียบร้อยแล้วโฟกัสมีอะไรแนะนำพี่บีมไหมครับ
ประตูหนึ่งรอด
อืม
หนึ่งรอด
นี่ครับทุกคนผมก็มีเกมของผมเหมือนกันที่ผมวางเอาไว้ ผมเลือกไว้ตั้งแต่ต้นเกมเลยหันหลังอยู่เนี่ยผมคิดในเลยว่าผมจะเลือกประตูไหนแล้วผมก็เลือกแล้วผมก็จะเข้าไปประตูนั้นเลย
ประตูอะไร ประตูอะไรประตูอะไร
อ่ะ
ประตูสอง
อ่า
ใช่เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องหลงกลไงแบบเลือกเลือกไปเลยถ้าเกิดโดนก็คือโดนเองผมจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
อ่ะ อ่ะ
งั้นเราใช้ใหญ่ๆไปเลยครับผมไปแล้ว
เลขที่ออกคือ ไม่รอด
เพราะฉะนั้นอย่ามองเกมแบบผมนะครับทุกคน
<laughs> อ่ะพร้อม สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะคะทุกคน อืมแบบนี้แหละประมาณนี้ได้อืม <laughs> อีกข้างอีกข้างเออ
อือหือ
เนี่ย
โอ้พี่บีบอกวันนี้ไม่ยังไม่เป็นคนแก่เลยเนี่ย
อือหือ
เกมพาแล้วเกมพาพี่ฟิล์มเกมพาแล้ว
อือโปะเลยโปะเลยให้หมดเลยให้หมดเลยมา
เอานะ
อือหือ
สามสองหนึ่ง
เรียบร้อยอ่ะมาสรุปผลกันดีกว่าพี่บีมใครโดนเท่าไหร่
โฟกัสโดนไปประมาณเท่าไหร่นะพี่ฟิล์มสองป่ะ
ครับผมกระโดดไปประมาณสองนะครับผม
พี่ฟิล์มอะคะ
สองเหมือนกัน
อ้าวแสดงว่าเกมนี้เราเสมอกันค่ะทุกคน
อืม
อ้าวมันต้องมีห้าเกมนี่อ๋อเสมอกันอันหนึ่งนี่
ใช่เสมอกันหนึ่ง
อ๋อ งั้นเกมนี้ ผลที่ออกคือเสมอ
เฮ้ยเสียดายเสียดายกะว่าจะชนะสักหน่อยเนี่ยคลิปเนี้ย
เขาชนะ
ทางบ้านบอกไม่ยอมอ่ะบอกว่าเกมนี้ต้องมีเกมตัดสินแล้วต้องมีเกมตัดสินแล้ว
เออเกมตัดสิน
เอตัดสิน
เอาว่า
เอาปะล่ะ
อ่ะดิโอเค
อ่าหันหลังพ่อซ่อนเกมนี้เลือก
อ่ะ
อ๋อแล้วก็เลือกเขาสองคนเลยนะ
กัน อ่ามาฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคงั้นเราไปโฟกัสเราไปตรงนู้นกัน
ไปไป
ไป
อ่ะอ่ะ อ่ะ อย่าหันนะนะ ไงดีเพื่อน เพื่อนเพื่อนว่าควรจะ เอาไว้ตรงไหนดี ฮะ นี่ไม่รอดอันนี้ รอดเออไว้ไงดี หืม ไว้ไงดีไว้ไงดี ตรงนี้ใครยืนตรงไหนบ้าง อ่า อย่างเงี้ยไว้อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้กัน ที่เดิมเลย อ่าเรียบร้อย
ไป
อ่ะยังไงจะปล่อยชุบเลือกหรือจะยังไงดี
เลือกไป
โอเคแต่จะบอกว่าก่อนว่าเกมนี้ก็คือมันจะมีคนโดนกับไม่โดนแค่นั้นเองนะครับผม
อ่า
โอเคมา ชุบอือหือผมชนะ
ใครชนะครับ
ผมชนะผมเลือกก่อน
อ่ะเลือกอะไรครับ
ถูสองแล้วกันตัวนี้
เอาแล้ว
มา เกมนี้
พ่อกับพี่ปีวางแผนกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มา
ไม่ได้วางแผน
ไม่ได้วางใช่ไหม
ไม่วางไม่วาง
ไม่รู้กันเลย
เอาละสามสองหนึ่ง
จับโอ้ โอ้โฟกัสลุยเลย
มาค่ะ
โอ้ยพี่ฟิล์มเลือกสองครับเนี่ย
ตอนแรกก็คือเลือกประตูหลังก็คือจะอยู่อย่างนี้แต่แบบเอ้ยเปลี่ยนใจดีกว่าเพราะโฟกัสดวงดีกว่าผมก็เลยเอ้ยประตูนี้น่าจะแบบมีรัศมีวงกลมมากกว่า
อ่า อ๋อ
ก็เลยน่าจะแบบว่ารอดกว่า
<laughs> อ่าอ่าอ่า
โฟกัสไม่อยากทำพี่ฟิล์มเลยอ่ะ
รอช้าอยู่ใหญ่
เดี๋ยวนึงนะ นี่ทุกคนโฟกัสจะแบบทำเป็นเป็นมือใหญ่ๆเลยนะ
อ๋ออย่างนี้เลยนะ
ปุ๊บ มาละ
อืมไม่ต้องโฟกัสเอานี้อืม
ปุ๊บ อ่ะก็ได้
กันมาโปกหัวเลย
เอาหัวเลยเหรอ
อือหือ
ตึม ตึมตึม
อือ อือหือ
เรียบร้อยอ่า
โอ้
ผลออกเป็นทางการนะตานี้พี่ฟิล์ม
กัดชนะกันทุกคน
อ่า
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปสไลเดอร์เสี่ยงดวงวันนี้ค่ะโฟกัสก็เป็นผู้ชนะครับ
แพ้ตายเลยทุกคน
อ่าแล้วเพื่อนๆ
ผมกะจะมาชนะซะหน่อย
ถ้าเพื่อนชอบแบบว่าให้เราแข่งงานนั้นนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อยากให้เรา challenge กันอีกก็ต้องกดคลิปนี้นะให้เยอะๆเพื่อ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่
ที่จะให้เรารู้ว่าเพื่อนๆชอบ challenge อยากดู challenge อีกเราจะทำกันอีกนะ
กดไลค์นะครับผม
ใช่ค่ะ
กดไลค์นะกดไลค์กดไลค์โอเค
อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะโฟกัสกับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมนะครับผมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เราด้วยนะครับผมเอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเกมหน้านะเกมหน้าเกมอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเพื่อนๆต้องติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาชนะโฟกัสให้ได้เลยเกมนี้แบบ
อ่า
อ่อนให้อ่อนให้อ่อนให้เด็กเขาหน่อย
แกล้งน้องกันดีกว่า แกล้งน้อง <laughs>
เฮ้ยแปลกเข้าตาไปแล้วทุกคนเจอใหม่เกมหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เอ้า
เย้ เย้ บ๊ายบาย